กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ โอ้โห สามแปด นะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปที่เกมสล็อตนะครับ ค่ายที่จะเล่นเราจะเลือกเป็น เอ่อ พี จี แล้วกันเนาะคุณผู้ชมวันนี้มีเกมมาใหม่นะครับ เป็นเกม Emoji Richie นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะเล่นเป็น เอ่อ Farm Invader แล้วกันเนาะ เกมใหม่เดี๋ยวไว้วันหลังแล้วกัน โอเค เข้ามานะครับคุณผู้ชมเครดิตมีอยู่ประมาณ สองเค นะครับสำหรับวันนี้นะ อ่า ก็มาดูรายจ่ายกันก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมพวกสัญลักษณ์นะครับ มี scatter Y แล้วก็ลำดับตัวแพงไล่ไปตามนี้นะครับ เป็นน้องวัวนะครับคุณผู้ชม Y เก็บสะสมตัวคูณให้นะครับคุณผู้ชม อ่า ตัวคูณ สอง ตัวแบบนี้ก็จะกลายเป็นคูณ สี่ ให้เราเนาะ scatter ใช้ สาม ตัวขึ้นไปจะได้มาทั้งหมด แปด free game นะครับ ตัวคูณจะเปลี่ยนไปอยู่ที่จาก สอง เป็น ห้า ตัวคูณนะครับคุณผู้ชม เกมนี้ ยี่สิบห้า รายจ่ายนะครับ ถ้าเกิดได้ลายนะครับคุณผู้ชมมันก็จะ combo ไปเรื่อยๆเนาะ อืม ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะตั้ง bet ไว้ประมาณสัก อ่า เบาๆแล้วกันนะคุณผู้ชม สัก สี่สิบ แล้วกันนะครับ ไป อย่าลืมนะครับ กลุ่มสูตรบาคาร่ากับสล็อตเข้ามาสอบถามกันใต้คลิปนี้นะครับ อัตราการชนะของเกมแต่ละค่ายรออยู่นะครับคุณผู้ชม ถ้าสนใจลองเข้ามาสอบถามกันดูแล้วกันนะ อ่ะ ได้ลายมาเป็น อ่า กระแป๋งหมูแล้วก็ อ่า บัวรดน้ำนะครับ scatter สองตัว สองตัว หนึ่งตัว โอเค อันนี้เป็นตัวคูณลงมาก่อนนะ เป็น Y นะครับ อ่ะ บัวรดน้ำเข้าไปนะ โอเค สอง combo อืม ยังเข้าอยู่นะครับ ถ้าเกิดมันได้ลายมันจะไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ถ้าได้ลายมาเพิ่มมันก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ อืม Y ไม่ยอม Y ไม่ยอมลงมาให้มา ไม่มีตัวคูณเลยเนาะ อืม ก็ยังลงอยู่แค่ตัวสองตัวนะ อันนี้มี Y นะครับ ได้ตัวคูณละ นี่นะครับ แปดคูณสองเอง รายออกน้อยไปเนาะ ถึงห้าใบหรือเปล่า จะถึงห้าใบหรือเปล่า ไม่ถึงนะครับ อันนี้เป็นหมูนะครับ มีตัวคูณสองอยู่ละ ขึ้นมาหกสิบสี่นะครับ ไม่มีลายต่อนะครับ Scatter ลงสองตัวนะครับ แต่ว่าไม่มีลายต่อก็หายไปแค่นั้นนะครับ โอ้ นี่ วาย สามตัวเลยนะครับ ลายจ่ายไม่ออก วาย สี่ตัวเลยนะครับ ลายจ่ายไม่ออก โอเคได้เป็นแกะเนาะ วาย ห้าตัว หกตัวแล้วมั้งเนี่ย ห้าตัวนะครับ คูณสิบนะครับคุณผู้ชม เออ สี่ร้อยแปดสิบ เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นน้องแกะนะ ลงเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นน้องไก่นะครับ ได้ วาย มาหนึ่งตัว อ่า สี่สิบแปดคูณสองนะครับ โอเค ตัวคูณรออยู่แล้วนะ กดไปครับผม ฝักบัวจบอยู่แค่นั้นนะครับ อืมขึ้นมาถึงห้าลายหรือเปล่า ไม่ถึงนะครับ ลงอยู่แค่ตัวเดียวเองนะครับ scatter นะ คุณผู้ชม ไม่มีมาเพิ่มเลยนะครับ อ่ะ ขาดตัวเดียวนะครับ ได้ลุ้นละ เออ ได้ลุ้นรอบ รอบที่สามนะ โอ้โห ไม่ลงนะครับ อ่ะ เข้าฟรีเกมเฉยเลยนะ อุตส่าห์บ่นไปว่าไม่เข้านะครับ คุณผู้ชม ในที่สุดก็มาพร้อมกันสามตัวทีเดียวเลยนะ มาลุ้นกันครับผม กับ bet ที่สี่สิบนะครับ ฟรีเกมรอบนี้แปดฟรีเกมนะครับ คุณผู้ชม Y ตัวคูณห้านะครับ อ่ะ ลงมาเพิ่มให้นะครับ ตัวคูณลงมาแล้ว มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ เกือบจะเต็มจอแล้วนะ scatter ขาดอีกหนึ่งตัวเราจะได้ฟรีเกมซ้อนนะครับ จะมาให้มานะครับ คุณผู้ชม ฟรีเกมซ้อนตอนนี้รองเท้าห้าใบไปแล้วนะครับ โอเค รองเท้าห้าใบหลายลายเลยนะครับ คุณผู้ชม ฝักบัวก็จะเต็มแล้ว โอ้โห นี่เต็มแล้วนะครับ ฝักบัวก็ห้าใบแล้วนะ โอ้โห สุดจริงๆ เปิดนี้นะครับ คูณสิบมา หนึ่งพัน นะครับ คุณผู้ชม ใช่ไหมเอ่ย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ เป็น mega win นะ เปิดนี้นะ บวก spin เพิ่มมาอีก สิบห้า ฟรีเกมเลยนะครับ รอบนี้ โอเค สุดจริงครับผม ไปครับ อ่ะ ตัวคูณรออยู่นะครับ เต็มจอไปแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวคูณลงมาสามตัว สี่ตัวแล้วนะครับ รายจ่ายยังไม่ออกให้ผมนะ รายจ่ายต้องออกแล้ว ตัวคูณห้าตัวนะครับ อื้อหือ ไม่มีรายจ่ายออก ไปครับผมข้ามไปเลยนะครับ อืม โอ้โห นี่เริ่มเงียบแล้วนะคุณผู้ชมมาให้เปิดเดียวหรือเปล่านี้ ได้ฟรีเกมซ้อนมานะครับ แต่ว่ารายจ่ายเริ่มหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ไม่ออกเลยนะครับ ไม่ออกเลยนะครับคุณผู้ชม เบ็ดที่สี่สิบนะครับ เนี่ยเพิ่งได้มานะครับ เป็นกระแป๋งเนาะ ตัวคูณไม่ไม่ออกแล้วนะครับ อ่ะ สามเปิดสุดท้ายนะครับ สองเปิดสุดท้ายมาลุ้นกันนะครับคุณผู้ชม ได้ตัวคูณเป็นคูณห้าเนาะ เพิ่มตัวคูณมาอีกนะครับ เป็นคูณสิบไปแล้วนะ มาอีกไหม อ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบขึ้นมานะครับ สุดท้ายยักจะจบหรือยังกับสองเปิดสุดท้ายนะครับ สุดท้ายแล้ว จบแล้วนะครับคุณผู้ชม ตัวคูณรออยู่แค่หนึ่งตัวนะครับ ไม่มีรายจ่ายออกเลยนะ เอ่อ จบมาที่ สองพันแปดสิบแปด นะคุณผู้ชม total win นะครับ ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า อ่า จะว่ายังไงดีอะ มาแค่เปิดเดียวตูมเดียวแล้วก็หายเลยนะครับ ที่เหลือนะ อุตส่าห์ได้โบนัสเกมซ้อนได้ต้องสองรอบนะครับคุณผู้ชม อย่างเซ็งครับผม แต่ก็ยังดีที่ไม่เข้าเนื้อนะวันนี้นะครับ กำไรขึ้นมานิดหน่อยนะครับคุณผู้ชม ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ Farm Invader นะ เป็นเกมของค่าย พี จี นะครับ สนใจนะคุณผู้ชม แอดไลน์ ไอ ดี มุมด้านขวาบนนะครับ หรือไม่ก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อย เนาะสำหรับกำไรในคลิปนี้ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สวัสดีครับ